ช่วงเข้าครัวกับตามมาชิมวันนี้เราจะเสนอเมนู ผัดหมี่โคราชกับส้มตำปลาร้านะครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งน้ำให้เดือดและใส่กุ้งลงไปผัดเลยครับ เน้นผัดให้กุ้งเปลี่ยนสีทั้งสองด้านเลยนะครับคุณผู้ชม จากนั้นเรามาใส่ต้นอ่อนผักคะน้าลงไปเลยนะครับ เรามาผัดผักให้สุกทั่วเลยนะครับคุณผู้ชม และจากนั้นเราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปนะครับ ตอนนี้เส้นหมี่สำเร็จรูปของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมซอสลงไปผัดเลย เราจะใส่ซอสผัดด้วยความเร็วแสงนะครับคุณผู้ชม ดูทันไหมครับคุณผู้ชม ผัดหมี่โคราชของเราก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็โรยผักลงไปนะครับ เราก็จะใช้ผักต้นหอมนะครับโรยลงไปโรยหน้า เพื่อที่จะทำให้รสชาติหอมยิ่งขึ้นนะครับ และแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดหมี่โคราชของเรา พร้อมสำหรับรับประทานและจัดเตรียมลงจานได้เลยนะครับคุณผู้ชม ส้มตำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาละเลงลงจานกันเลย ได้กลิ่นปลาร้าไหมครับคุณผู้ชม หอมกลุ่นมากๆ ภาษาอีสานเรียกว่าเป็นตาแซ่บแต่นอ และเราก็ได้นำผัดหมี่โคราชของเราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะรับประทานนั้นเราก็จะต้องเก็บภาพกันสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอและหากชอบวิดีโอของเราสามารถกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ